กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วลงพื้นที่ เทศบาลตำบลปากคาด อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เพื่อให้การสนับสนุนการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ โดยมี นายจุพจน์ วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นผู้นำในการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่น และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ในการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นจากระดับน้ำโขงที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ขณะเดียวกัน หน่วยยังได้ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเสี่ยงที่อาจส่งผลกระทบต่อระบบการไหลเวียนของน้ำในพื้นที่ ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน หรือระบายน้ำไม่สะดวก ทั้งนี้เพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า วางแผนการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ พร้อมกำหนดแนวทางการรับมือ และเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 ได้เร่งระดมกำลัง ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ ดำเนินการจัดเตรียมแนวป้องกันน้ำอย่างเร่งด่วน โดยได้ร่วมกันกรอกกระสอบทรายจำนวนกว่า 1,000 กระสอบ เพื่อนำไปจัดวางตามจุดเสี่ยงที่มีแนวโน้มว่าจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำเอ่อล้นไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่ชุมชน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนของประชาชน พื้นที่ทำการเกษตร รวมถึงระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ระบบระบายน้ำ และแหล่งน้ำดื่มน้ำใช้ของประชาชนในพื้นที่ การดำเนินการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อชะลอและลดความรุนแรงของสถานการณ์น้ำหลากที่อาจเกิดขึ้นในช่วงที่มีฝนตกหนักต่อเนื่อง อีกทั้งยังเป็นมาตรการสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงด้านการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยให้กับชุมชนในระยะสั้นและระยะยาว นอกจากนี้ยังเป็นการเตรียมความพร้อมเชิงรุกในการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยการวางแนวกระสอบทรายจะช่วยชะลอความเร็วของกระแสน้ำ ป้องกันไม่ให้น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนในทันที ช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 ยังคงติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิด พร้อมคงความพร้อมระดับสูงในการจัดกำลังเข้าปฏิบัติการช่วยเหลือในทุกพื้นที่ที่ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที